ไปดิโอ้โหโอวาดิวิลาอ๋อโอ้ดูโอ้โหอะไรเลโอ้ชิชิโปเซ่ลีบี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 ใช่ไหมดิใช่ไหบเหรอเก๋เจาะลอดเลยนบนี่ยเจาลอเาลเลาไปบนข้ยเนาะเลยไปไหาเลยตนไายดเลยนี่เนี่เปเล่เลยิเลย่เลยเเแล้ว้ยเเข้าจ้เ โอ้ยนี่ไม่ไม่คนนี้คนนี้คนเลยอนชลยดิอเลอี๋นี้คันให่คนนี้ยีนี่ไปยีนี่ยี่นี่ต่ยีนี่ยี่นี่ป่าพ่อเบ่บือเนี่ยโอ้ดูเบือเบื่อดิเอ๊ะเดี๋ยวข้าทอลี่เจริ้เนาะข้าอยู่เลยโอลยโอ้ข้าอยู่อ้อมเเนาะนี่นะบิลนี่นะบิลิเทียนเนี่ยาพานนี้ไปดิตอนไหนวเจ่อว่จ้าคนนี้ไปหรอแต่เอ๊ะใครใครใอรขึ้นใครข้นใครใครตึ้ตึ้ล่ะหาอะไรขึหาอะไร บนไหนคะนี่ไปให้เดี๋ยวดูบุรีกาะให้ดูบุรีดูบุรีเออดูบุรนไหนคะนี่ก่าจเนอะมาวัจมาขนล้วพแล้วมาขล้พล้วว่ะคือว่าน้ำลอคืออยางน้เลอยองเฮ้ยดูบุรีดูบุรีอีบนไคนที่ไมลอยอีเงอสเลยเหงอวด้วเหอด้าบนไหขามออีคือบนคนีบ่เเลยปุกมอเลยอใหญ่บ่คือบ่คือเคลียวนี้คือว่าน้ำลอย ควอยขือควายชนิดก็สดๆเลยขี้วัวขี้ควายหาแมงขี้วัวม่ขีควายแมงกิแมงจุกิเออแมงกุจเจอตัวเดียวบ้าอไรที่ดบีรมันกที่ดิบีหรอทบีอ๋เฮดบีดีรอเนาะอืมคือปลาอืมไบ้คือรสอะไรเฮดบี้ำมัก็โอเคคือันอะไรเนาะโอเคล่ะออีก่าแต่ปูแต่ปยบลูเมียเนี่ยเดี๋ยวเวปี้เลยก่อนดิขีบีบอ่ะอ๋อขีบแต่ปยขีบอี๋ิสิ นี่แข่ยังไเจ้าลมูลีอันนี้เราไม่เลี้ยขาอรเห็นไหมเครื่องบนนี้แค่หนอก็เลมุทิบนานเลยที่กิตอนที่ิตอนพ่อคิดตอนนี่แหละโอเคผมเข้าชมบนนี้่หนนออีอีแต่ปุยหนอแต่จะปุยอีุลปูลียกว่าดีุตสาบีบากว่าไว้ก่อนเลยสาบีบานคือเออพวนี้เอออีแต่ปุยสาบีบ้านกว่ดีเถรีเถรีวันนี้นไีค่

อ้วนไอญ่โมบ้าอ้วนใหญ่พอคือวันนี้าสิสิมาไดิแล้คือเย็นตเราบุยวะนี่ัมีขั้วดินเราบุยที่โมบูที่มบ้าาว้คเย็นแตเราบุยวันี้เ่บิดเหมือนละบุยละไม่เม่ะเอเ้อ่าคือเบคบมองใี้ลเว้อนี้ลที่เราแชร์เวดูคือวันนี้ข้าเนาะโอ้ไเนาขี้เบี้ยนะอ๋อแต่ปูขี้เบี้ยละ หาเราล่หาขึ้นเอันนี้ตัวี้เบี้ยนีงเนาะแต่เลีมาโอ้ยะก็่ขวานีก็คขวานีเนี่ยคขวาโอ้ยะปนไข้าศิษย์มาเวดโอดูโอาดวะอ้โอดูโออาบรโอ้ิชิโปเลบลลบลบอืมจะไดูอืมจะไปนอเกับปลือเล วันนี้คือวันนี้คาสิซื้อมเวเลือกอีกล้วเราเว้พันนี่หรอหาคือเราเว้มาคือยอยอีมอนอวันนี้คาเลยเป็นนี่หนอไปกซื้อขหีหน่อยวันนี้ค้านับเป็นเลยเือ่ไปซื้อขาี่หนอกินื้อวันนี้ข้าปจ้าก็กก็พันนี่หรอเด็คๆนี้เจ๊ลเอาไปหรอไปจ้านี่นี่ล่ะน่บุหรี่เน่จ้เอาน

เดียอีปนัยาอเือมเกปวดอันนี้ว้เล่ยอี๋าปนไยขามีลีหน่อยมาวนไามินีย้ออ๊อบยาดิิดอ๊อบยาดินุมอ๊อบยาดิเออเอ๊อบามาตาเจลยอีมอีมห่อยอีมอปนไยข้ามีลีหน่อยเื็ตต้องให้น่ะปนไยขามีลีกวาหล่ออย่าบ้านกวิว่าดีวิจนะอันนี้ โอ้เฮ้ยนมิลีพโดดพโดดเล็กก็ตะเพือก็หนอไดียขอมีจช่หรอเอาเหรอเอาวิเอาวิผ่านเนี่ยตาบเก่อนที่ก่อนเนะขอดีาดิ